นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิลาทโยวิลโคนายัง วิลาหิงสา วิลาทาสี วิลาทาสา วิลาอิทิโย พุทธสามานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ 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 วิโรวิโรวิโรมามาวาละลุกังสังวาตังวา สาธุ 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 อนุโมทามิ